สวัสดีครับตอนนี้อยู่ในเกม Minecraft อยู่กับคุณเบสเหมือนเดิมครับทักทายหน่อยชาวโลกเบส
ฮัลโหลสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
นี่ก็แอดมินทำให้ฮะอย่าไปเกี่ยวนะฮะ แล้วก็อยู่กับคุณปอนกับคุณพี่เอิร์ธด้วยฮะ นี่พี่เอิร์ธครับทักทายหน่อย
สวัสดีครับผมนายเอสเลอร์
โอ้โห ปอนอยู่ไหนปอนอยู่ไหน
อ๋อเสียงรอ
เอาทุกคนเพื่อปอน แล้วคุณปอนฮะแอดมินทางแอดมินเปิดเซิร์ฟ
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันเอ่ย
โอ้ล็อกด้วย
ครับเนี่ย
วันนี้จะมาเล่นในเซิร์ฟนี้ฮะ Survivor
โอ้ ว้าว Survivor แม่ง
กินขนมปัง
พูดถึง Survivor ปุ๊บ น่าเบื่อเลยครับ
โอ้โหบอกพูดปุ๊บน่าเบื่อปั๊บ ไป สร้างบ้านกันบนดิน
ผมตัดไม้ไปแล้วนะครับ10 อัน
มันเซิร์ฟนี้ค่อยไม้มาฟรี ไม่ต้องตัดแล้วค่อยมาฟรีแล้ว
โอ้ แม่ง Survivor มันมีขวานทองแล้วว้าวแม่งมีจริง
นั่นไง
ๆ <laughs> เนาะ
มาเราสร้างบ้านบนน้ำกัน
ยอด นะ
บ้านแค่เออ
เฮ้ยมันภาษาอะไรเนี่ย โอ้น่าชื่นชม
ตอนนี้ก็ รายการชื่อโนนีนะใช้ไปก่อน
สร้างบ้านแยกหรือสร้างบ้านรวมอ่ะ
ได้หมด
ไม่รู้เว้ยอยู่ในรูแล้วหนึ่ง
<laughs> นี่บ้านในรู
เฮ้ยสร้างบ้านผมสร้างบ้านอะไรรู้เลย
ไปไป ไปไปจุไป
ไปให้เราเข้าด้วย
ลงไปครับเอง
ไปข้างบนก็ได้วะเนาะ
งั้นผมไปอยู่บ้านคนเดียวแล้วกัน
ไม่น้องไม่รู้จะได้สร้างนะฮะ
ไม่รู้ว่าไม่สร้างแม่งแล้ว
มาแยกบ้านกันสร้างเลยบ้านผมเนี่ย สร้างเลย
สร้างตรงนี้แล้วกัน
ยึดเลยยึดเลย
ไม่สร้างไกลกันนะหาตีกันไม่เจอ
เดี๋ยวเจอกันต้องตีนะฮะบ้าน เจอกันต้องตีกันนะ บ้านผมอะ
เดือนนี้ดูของไม่ได้ด้วย
<coughs> เอาเฮ้ย โดนของมาได้อยู่
อย่าฆ่ากันเลยเครียดกลับมา
ก็ save ไปก่อนดีครับ
set home ไว้ดี set home
set home
โอเคครับ
นี่บ้านผมสวยละ
ใจที่แนะนำครับ เช็ดลมแล้วครับ
นี่บ้านผมสวยรู้มาก ต่อไปก็กล่องครับ
อ๋อยังไม่ได้ทำก็สวยแล้วบ้านเรา
คือ ห้ามอยู่ใกล้กันนะครับเดี๋ยวผมจะฆ่าคุณ โอ้ไม่อยากสร้างบนทรายเลยเว้ย เดี๋ยวทรายหล่น สร้างประตูฮะ อย่างอื่นที่มาก็คือประตู
สร้างบ้านไม่เป็นเว้ย
อย่างแรกเลย
พี่สร้างบ้านดูดีๆนะบุ๊ก
สร้างปุ๊บก็ต้องหาดาบให้ได้เพื่อจะไปดูของ <coughs> แอดมินปอนทำอะไรครับแอดมิน <coughs> หาเอ้ยจะทำแล้ว
เหมือนว่าเซิร์ฟนี้ฆ่าคนได้ 101แล้ววะถูกป่ะ
กลับมาแล้วครับ
ใช่ใช่ใช่แม่ผมปิดทีไว้
ชนะโดนตังค์ครับชนะได้โดนตังค์
โอ้ยดีจะโดนหมดเลย ตอนนี้ต้องหาทางจะข้ามแล้วมันจะมืดโคตรๆเลยนะ
ห้ามเข้าบ้านโดยไม่รับอนุญาตครับ นี่ไปที่ไม่ดีต่อ
นะเราจะมาทำเป็นเขาเรียกอะไรวะ เตาถ่านนะเตาถ่านเรามาสอนคราฟกันเลย อย่างอื่นให้วางไปนี้วางไปนี้ไปนี้ เสร็จแล้วปุ๊บออกมาปุ๊บ เสร็จ ปุ๊บได้ดาบมาชิง เจนใครอยู่ข้างในนะ เบอร์เซอร์เกอร์ไปฟันแอดมิน <laughs> ต้องหาคุณเบส เราจะเอาตังค์โอ้
ไป ไปเชียวเชียว ไปเฮ้ยแม่งโหแม่งมารยาทดีมากเลย
ชิว <laughs> เอาให้ตบกันไม่ได้นี่หว่า
ตายกันใหม่ไป
ไปละตบไม่ได้
โอ้แม่งเจ้าบ้านกูแล้วหนีไปเอาไม่อยากและจากไป สุดท้าย
ปัญหาบ้านผมจะปลอดภัยสุดเพราะผมเป็นได้
เพิ่มไม่ดีกว่าผมไม่ได้ยินเสียงผม
นะแล้วก็เผากระจกนะเพื่อความสวยสิริของ
โอเคครับเพิ่มเสียงไมค์แล้วครับ
เอ้ยอย่า protect มันเกลียนเกินครับ อย่า protect มันเกลียนเกิน
บ้านผมสวยกว่าบ้านของคุณเบสนะฮะ ดูว่ารู้ว่า
ก็ที่อะไรผมไม่ได้แข่งครับโอ้มันมีเตียงสองชั้นด้วย การโดกับจิตวิญญาณครับ
จิตวิญญาณที่ปัดจะทำให้แทรกซึมเลย
เมื่อกี้ทำอะไรครับ
เปล่าครับไปเดินชมบ้านสวยดี
เซิร์ฟนี้ TNT ระเบิดปุ๊บบล็อกหายปะครับเซิร์ฟนี้
ดูของ
TNT ระเบิดปุ๊บบล็อกหายไหมครับ ถ้าหายนี่เป็นพระคุณอย่างยิ่งเลย
อยู่ด้วยกันรักกัน
ถ้าหายนี่เป็นพระคุณอย่างยิ่ง
อ้าวขอหินหน่อยขอหินหน่อยเอ้ย
เย้ได้ฮะ
เร็วเร็ว
นี
โอ้ดี่ดีดี
สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว อันนี้เหลือไว้ครับไม่ต้องเอาไว้ตีฟันคนนะ
โอ้พอแล้วพอแล้วพอแล้วโอ้โดยิงไป
นี่ข้างบนเป็นแค่เปลือกนอกฮะเดี๋ยว ไม่อยากใช้ไม้เปลือง
บ้านนะ
ทำไมมัน ดูดิเหมือนมันตีกันตีไม่ได้วะ
เออตีไม่ได้โอ้
ต้อง
ผิดนะ
ที่ VP ป่ะ ไม่รู้ครับผมเล่นเล่นไปตามภาษาเด็กแนวตั้งขี้
แนวนะ ผมนับถือว่าคุณเป็นเด็กแนว
เอาเฮ้ยคุณแม่ง เชี่ยโดยนะได้ครับ
ผมขอโทษผมไม่อะไรมา
ไปดูบ้านผมครับผมพังแล้ว
ดูของครับดูของ
เฮ้ย no no
<laughs> เอาไปครับ
คือแล้วคือแล้ว
มาถึงก็โดนเลยนะฮะแอดมิน
โนโด
อะไรเขาเรียกอะไรนะแอดมินเปิดบริการอย่างดีมากบริการปุ๊บก็โดปรับ บ้านกูแคบชิบหาย
บริการใจดีให้โดกด1บริการใจดีชอบโดกด2บริการโดไม่เลิกกด3
บริการทืบไม่เลิก ในที่สุดบ้านก็จะเสร็จแล้ว
ว้าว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 เสร็จแล้วโว้ย
ของกูยังไม่เสร็จเลย
รู้เสร็จแล้วโว้ย
แล้วมาบอกอะไรเลย
โอ้เสร็จแล้วโว้ยเสร็จแล้วโว้ย โอ้เสร็จแล้วโว้ยเสร็จแล้วโว้ย
เย้ได้แล้วได้แล้ว สวยแล้วเย้
เสียวแล้ว
<coughs> ต่อไปก็ทำการทำโอ้ใครมาพังอะไร
ตอนแรก
ฮะ
เช้านี้แม่งแหลกโคตรลานะ
โอ้ไปว่าเขาไม่ได้
การลบว่า
แล้วก็มาทำบ้านใต้ดินนะอีกชั้นหนึ่งเพื่อให้ความสวยหรู โอ้ยมาถึงก็เจอถ้ำเลยเว้ย
เฮ้ย
ไอมินเอิร์ธเราเป็นทีมเดียวกันนะฮะเรามีรูเดียวกัน เปิดไว้โอ้ย
โดนนะ เอาของมาให้แม่งปิดหนีกูเลย เอาของมาให้นะ
ขามัน เฮ้ยอยากได้ TNT ว่ะ
Happy birthday to you เอาไปมาให้
No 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 no
ใช้แพ็กนี้โคตรเจ๋วเลยอะ ชุดหนังวัวมันเป็นสูตรอะ
โอ้ยเดทออกไปดี
เอา เด้
เดี๋ยวผมจะทำฟาร์มก่อน
รู้สึกบ้านเราโคตรแคบเลยนะฮะ
เต็มที่นะ
โคตรแคบเลย
เนี่ยผมก็มาโดนอยู่ดี
โอ้โดน เฮ้ยสูงสูงหน่อย ได้ละแต่นี่แหละสวยละสวยเกินพอละ เดี๋ยวจะสวยบาดตาเกิน
เดี๋ยวผมมีเช้าผมไประเบิดนะครับ
ไม่สปาร์ตาจน
เฮ้ยผมนับถือคุณจริงไม่ยังอิจฉาบ้านแบบนี้
เดี๋ยวผมทำฟาร์มก่อนดีกว่า เดี๋ยวค่อยทำดันค่รับ
นี พระนี้ก็
บ้านผม
มารีวิวเรื่องนะครับ
มันไม่ได้ร่ำไม่ได้รวยครับพี่
มันจะทำให้รวยแต่ถือที่ขุดเพชรเลยนะฮะ
อ๋อ ไม่ร่ำไม่รวยพ่อเขามีของเพชรแล้วไม่ร่ำไม่รวย
<laughs>
ของเพชรนิดหน่อย
บ้านนี้จะมาไอ้นั้นนะมาถ่ายเรื่องแอดมินทำบ้านทุกคนนะว่าใครสวยที่สุด
ดู ดู ดูของผมสิครับเขามี ของผมใช้ดิไม้เนี่ย
นี่แอดมินเอิร์ธผมมีอะไรจะถามคุณหน่อยฮะแอดมินเอิร์ธที่ทำบ้านแบบนี้ที่ไม่มีทางออกเพราะจะออกทางบ้านผมใช่ป่ะครับ
ก็
ดูดิ
รู้ได้ไง
ทำอะไร
ท่านรู้ได้ไง
โอ้รู้
ไม่ดีครับ
ผม
ค่าจ้างในการทำออกทางบ้านผมเอาของเพชรมาหนึ่งอย่าง
บ้านคัน
อย่ามาให้ที่พรวนดินนะที่พรวนดินเพชร
เดี๋ยวพูดก่อน
ทำอะไรดีวะมืดชิบหาย นะครับ นักเคลียร์นักเคลียร์ต้องพูดนักเคลียร์
เอาเฮ้ยเจอถ่านครับ
เฮ้ยเจอทานเจอทานเดี๋ยวต้องรีบโดด
เฮ้ยเฮ้ย พูดให้ผมได้ยินนะเว้ย
โอ้เย โอ้เย มืดชิบหาย
พูดอะไรกันกูได้ยินนะมึง แน่ๆนะทำอะไรกันล่ะ
ไม่มีอะไรครับก็แค่ลมพัดเย็นดีฮะเปิดพัดลมฮะ
เสียงอะไรไม่รู้ฟิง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 เลยครับหน้าโดอีก
อ๋ออยู่ดีก็มี ตัวอะไรไม่รู้วิ่งเข้ามาหาผมอะเป็นเขียวๆอะคล้ายๆหิ่งห้อยอะ <coughs> เอ้ยเขาบ้านไม่ขออนุญาตผิดกฎหมายนะเดี๋ยวแจ้งตำรวจมาจับ
ลองสนิทกันนะเมื่อวานนี้เพิ่งไปทักทายกันมา
แต่ผมไม่สนิทกับคุณ
น้องน้อง500
ไม่ให้500
นั่งเฮ้ย500 500โดนโดไป500
ใครเหรอ
ตำรวจโดไป500
โอ้นี่ตำรวจคงอันนั้นแหละ อ้ยอพูดดังๆกันหน่อยสิเดี๋ยวท่านผู้ชมจะไม่ได้ยินเสียงพวกเราเอาเฮ้อ <coughs> เอ้ยต้องเปิดไฟไม่หน้าบ้านไล่ผีอะเดี๋ยวผีมาเคาะประตูบ้านเป้งเป้งเป้งขอเข้าบ้านหน่อยครับ
จะเข้าไงวะเนี่ยไล่ผีอะ
ครับ
เนี่ย เฮ้ยบ้านเขาสวยใช่ไหม ต้องดูไม้
เดี๋ยวเฮ้ยบ้านกลัววะไอ้นี่วะ
เป็นทรงสี่เหลี่ยมด้วย โหประตูสองบานแรกแรกเปิดเข้าไป
แม่งบ้านกูก็มีประตูสองบานเลยนี่วะ
ติดกันด้วยนะ บ้านใครวะ โหไปเลยดีกว่าเดี๋ยวเขาจะมาทำลายบ้านเราอะ ต้อง มาสร้างบ้านอะไรใกล้กูมันกินพื้นที่
อะไร
กินพื้นที่ครับกินพื้นที่
อะไร ตรงไปก็เจอกระต๊อบหมาอยู่ก็เดินไปตรงไปทางอื่นได้
เอ้ยเอาแบบนี้ดีกว่าต้องติดต่อกันบ้านคุณกับบ้านผม นี่ทางเข้าบ้านบ้าน เนี่ยคุณทางเข้าบ้านผมเป็นแบบนี้นะฮะคุณเข้าได้เลย
ผมว่าผมอัปเกรดบ้านนี้ว่ะบ้านแม่งกากๆไงไม่รู้ ต้องรีบอัพไปแล้วบ้านแม่งกาก
แรก เราจะมาสร้างบ้านติดกันนะ ให้สวยๆไปเลย
แนว ติดเว้ย
ต้องติด
แล้วทำไมผมติดกับบ้าน คุณนะ
ไม่รู้ว่าคุณทำทางออกไว้บ้านผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
โชคร้ายอ่ะ
โอ้โหขอบคุณเป็นพัฒอย่างยิ่ง แบบนี้ดีกว่าสวยๆโอ้โห
อันนี้บ้านใครวะเนี่ยใครเป็น
อะ
อันนี้บ้านแอดมินเหรอเนี่ยอันนี้บ้านคุณปอนเหรอเนี่ย เก็บแต่วะเก็บอะไรวะ
ไม้มันเยอะวะคันโดจิตวิญญาณ
เอ้ย
ได้ยินมาจาก
เบสช่วยมาทำทีดิทำประตูด้วยนะทางเข้าเนี้ย
ไม่รู้อะ ไม้มีไม้เอาไม้มาดิ
เอาบ้านของคุณนั่นแหละเอาบ้านของคุณ
ไม้สีก็มี ไม้มันแดงๆอะนะเอาเหรอ
โอ้โหแอดมินทำไมของคุณไม่ปักไฟเลยเดี๋ยวมันก็เกิดหรอก ห้องกว้างดีนะ แอดมินห้องกว้างดีอะ
ต้องมีผมฝากตอนนี้
เนี่ยเสร็จแล้ว
แอดมินเอิร์ธนี่จะทำห้องกว้างไปทำอะไรหรอผมขอมาอยู่ด้วยดิ
ทางเชื่อม
บ้านผมมันรูอัธยาศัยเกิน เดี๋ยวมา
เฮ้ยคนมาช่วยคุณหน่อยจะทำฟาร์มครับ
มาเดี๋ยวช่วยด้วย แอดมินเอิร์ธใช่ปะ ใช้ดิขุดหินเว้ยต่างกันเยอะมาก
เราก็จะทำการไปหาต้นไม้ขนาดแล้ว ไม่อยากได้ต้นโอ๊กเลยอ่ะไอ้ต้นไอ้อะไรอ่ะไบโอมอะ
เฮ้ยเฮ้ยเจออะไรวะ
จังเกิล
เฮ้ยติ้ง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  ชีวิตอัธยาศัยนะฮะ เจออะไรต้องขุดให้หมด ถ้าคุณเบสได้ยินเสียงนี้คุณเบสจะวิ่งมาอย่างเร็ว
มันมีไม้มั้งกับไม้ ครับ
หมาไม่มีครับ
ไม้แบบไม้โอ๊กนะ
แต่ไม่มี
สีสวยดีครับ
<coughs> สีแดงใช่ป่ะ
ไม่ใช่
สีธรรมดาเรามีเต็มเลยไมโอ
ธรรมดาแหละ เอามาดิ
มี17อัน แต่ได้จะเอาเหรอ
เอามันไม่พอแล้ว
ต้องมีการแลกเปลี่ยน คุณต้องให้ของผมมาอย่างหนึ่ง
อะไร
แล้วคุณจะให้อะไรผมมา
เอาให้ยา
ขอเหล็ก
มา ขึ้น
เยอะเลยก็
มาขึ้นลานนะจ้า
ขอไม่ยาปลุกเซ็กนะไม่เอายาปลุกเซ็ก
โอ้โห โอ้โห
ตืดขอไม่ยาปลุกตืด
ไม่จะฟันชัดมากเลย
เอาอยากได้ใช่ป่ะไอ้ไม้โอ๊กเอาเดี๋ยวเราให้
อยู่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวเราให้ เดี๋ยวเราให้เดี๋ยวเราให้เดี๋ยวเราให้อาตีเราหน่อยอาตีเดี๋ยวอ้วเอาไปให้อ่ะ แหลกไปหน่อยอ่ะเอาให้ เบสเอาเบส ขอบคุณด้วยนะ
เย้ในงั้น
<laughs> เดี๋ยวเอาไป เดี๋ยวให้ไป5อันแล้วกัน
เย้ห้า ไม้สีแดงแล้วก็ไปทำอะไร
เดี๋ยวเราไปช่วยแอดมินขุดก่อนเพราะเราต้องการรายได้จากแอดมินด้วย
เป็นวิทยา
ไม่เราจะเอาข้าวของแอดมินเนี่ยไปทำเป็นอาหาร แล้วก็ของแอดมินด้วย
เลย
แอดมินปักไฟด้วยเดี๋ยวข้าวมันหล่น แอดมินขี้โกงที่สุดแล้วนะฮะในเซิร์ฟนี้เสกอะไรก็ได้นะฮะ
เอ เอ
แต่คนที่เล่นทั่วไป
ใครที่ต้องเดิน
คนเล่นทั่วไปไม่เสกเหี้ยอะไรไม่ได้เลย
คุณรู้ครับ
ผมไม่เด็กครับผมเล่นๆสดๆเพียวๆเมื่อกี้ครับ
เนอะทำไมคุณบินได้ล่ะไม่บินอย่างมีปีกโอ้
ผมเมฟครับเมฟคิงคิงครับ
ใส่คิงกี่อันอะ
เมฟคิงคิง
อ๋อคิงคิงฮะคิงคิง อุ้ยแอดมินโอ้โห
เมฟคิงคิง
โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห
น้ำไหลครับน้ำไหลนองครับ
เห็นแอดมินทำแล้วมันอยากจิกว่ะ ภาคนี้ก็จะมาดูแต่คนอื่นนะคนอื่นไม่ได้ถ่ายไปถ่ายคุณปอนมั่ง <coughs> มันจะมีไม้สำรองนะไม้ติดไฟ
ไม่
บ้านเราก็สร้างเสร็จแล้วรอที่เหลือก็รอแอดมินเอิร์ธสร้างต่อไปฮะ อ๋อแอดมินปอนหายแอดมินปอน ไอ้ก็เป็นสปาของเซิร์ฟนะฮะ มาเล่นกันได้ฮะแต่มัน lag หน่อยโอ้ยังไงกันแหละสัมภาษณ์แอดมินปอนนะครับคุณคิดยังไงที่จะสร้างบ้านนี้ครับ
ครับ
ฮะ
โอ้โยไม่แล็บโยโย่ฟานเซ่
ไม่คนแล้วเลย เราไม่ขอสัมภาษณ์ละค่ะ ต่อไปก็คนต่อไป
ไม่แล็บ โอ้ก็คือผู้ที่หาไม่แล็บนี้มานานแล้ว
นี่เจอแล้วครับ Best Studio
ว่าผมเรียกไมช็อตครับ
อ๋อจะเข้าทางบ้านนี่นะคุณเป็นคิดยังไงที่สร้างบ้านแบบนี้ครับ
ผมล็อกครับ
โอ้ย ครับ
ไหนโชว์วักหน่อยครับโชว์วักหน่อยครับ
โชว์เป็นโชว์วักดิ
ว่า
<laughs> โชว์วักของเขานะ กวนบรรลัยกันมาก อ้าว
เนี่ย
คุณเบสคุณไม่มีทางออกจากบ้านดิ บ้านเราก็ติดต่อเลยแต่คุณปอนนะไม่ติดต่อบ้านพวกเราฮะดูดิเดียวๆสุดๆเลย
เขา
ครับ ไปโอเคครับ
ว้าสวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว ว้าสวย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  ว้า สวยสวยสวย นี่เราอุ้ยเหล็กเหล็กว้ายเหล็ก
เฮ้ย เดี๋ยวแล้วครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยกด F11 ดิ